อาจจะเคยเห็นคลิปบางคลิปแล้วผมมีวิทยุสื่อสารอยู่ บางคนก็ถาม เอ๊ะ มันใช้ทำอะไร แล้วไปคุยกับใคร คือวันนี้จะมาเฉลยนะครับ ก็คือผมเป็นนักวิทยุสมัครเล่น
Zulu 59 59 also, good luck. Okay, thank you. Good luck.
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือรับประกันว่าเรายังสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ในวันสิ้นโลก
I have goosebumps, people.
ไม่ใช่ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถรับประกันได้ว่าเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้ ไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติหรือเกิดอะไรขึ้นมากับระบบสื่อสารหลัก ไม่ว่าเสาไฟฟ้าล้มเสาไฟฟ้าขาดสายเคเบิลอินเทอร์เน็ตเราขาดตัวนี้ก็ยังสามารถทำงานแทนได้อยู่ทำงานอะไรได้สื่อสารติดต่อโลกภายนอกผ่านทางเสียงได้ ส่งภาพส่งเสียงผ่านความถี่วิทยุสื่อสารได้ ส่งอีเมล ส่ง SMS ผ่านโหมดต่างๆของวิทยุสื่อสารได้ อยากรู้มันทำได้ยังไงคอยติดตามนะ เดี๋ยวผมจะศึกษาและเอามาเผยแพร่กัน และอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มาพบกันนะครับกับคอนเทนต์ในลักษณะนี้ที่จะนำมาเสนอความรู้ข้อมูลสาระต่างๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ